วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox ใน map The Takeover ก็สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะ ถ้าเกิดว่ามีผู้ติดตามเยอะเนี่ย เดี๋ยวเกียร์จะมาแจก gift card นะจ๊ะ ก็จะเป็น map ในกิจกรรมของ Roblox นะ ก็มันจะมีแจกของฟรีอะไรแบบนี้ด้วย ส่วนของฟรีเนี่ย มันจะให้เราเนี่ยเก็บเหรียญที่อยู่ด้านล่างเนี้ยนะ ที่เป็น coin เนี่ยโซโล่เนี่ยด้านล่างอ่ะ แล้วเอามาแลกของเนาะอยากได้ชิ้นไหนก็ให้เราแลกถ้าอยากได้ทั้งหมดเราก็ต้องเก็บเหรียญแล้วก็เอามาแลกได้ทั้งหมดนะก็จะเป็นอันที่นี่ที่เกียร์ใส่อยู่เห็นนะอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อันเนี้ยภูมิใจมากคือเอารูปเนี่ยไปทำใน AI เนาะแล้วมันออกมาเป็นแบบนี้ คือสวยมาก คือแบบภูมิใจสุดๆอ่ะแล้วก็จะพามารับของฟรีเนาะก็คือเป็นปีกอ่ะเป็นปีกข้างหลังแบบนี้นี่ เป็นปีกแบบนี้นะ ก็จะมีทั้งหมด3สีนี่ ปีกมันก็จะเป็นแบบนี้ จะมีทั้งหมด3สี ก็จะเป็นสีดำเนี่ยจะเป็นของ dev เนาะผู้พัฒนา แล้วก็สีฟ้าเนี่ยจะเป็นของแอดมินก็คือผู้ดูแลระบบ แล้วก็สีที่เกียร์ใส่อยู่เนี่ยเป็นของ Star Creator เนาะเป็นยูทูบเบอร์อะไรประมาณนี้นี่ เขาก็จะมาแจก แต่ว่าการจะเข้าไปในเซิร์ฟเขาเนี่ยมันต้องใช้เวลานานนิดนึงเนาะเพราะว่าตอนที่เกียร์เข้าไปเนี่ยก็ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ5ชั่วโมงก็โอ้โหเข้านานมากคิวประมาณที่เข้าไปก็คือ600แล้วก็ให้เราเนี่ยพิมพ์คำว่า The Takeover Live เนาะก็พิมพ์ใน YouTube เลย แล้วก็มันจะมีคนที่เขาไลฟ์อยู่เป็นสีแดงแบบเนี้ยตรงโปรไฟล์เนาะก็ให้เราเนี่ยเข้าไปแล้วกดด้านล่างเนาะมันก็จะมีลิงก์โปรไฟล์ของเขาให้เราเนี่ยกดเข้าไปบางคนเนี่ยจะเข้าได้บางคนก็เข้าไม่ได้เนาะบางคนของเกียร์ก็เข้าได้ บางคนก็เข้าไม่ได้ บางทีเรากดติดตามแล้วก็จริงแต่ว่ามันไม่ขึ้นให้กดเข้าร่วมด้วยเนาะกดจอยด้วยก็ไปหาคนอื่นแทน ก็แนะนำว่าให้เข้าตอนที่กิจกรรมใกล้จะจบ มันจะหมดเวลาตอนที่วันที่ 22 เดือน 9 เนาะวันที่ 22 เดือน 9ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะก็นั่นแหละมันจะหมดวันที่ 22 เดือน 9 นะ ก็อันนี้ไปดูไปหาข้อมูลมาแล้วทาง Roblox ก็เขาขึ้นอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงเนาะก็คิดว่ากิจกรรมน่าจะถึงประมาณนั้น เราก็ แบบช่วงเนี้ยคือคนมันยังเห่ออยู่ไงก็รอนิดนึงแต่ก่อนหน้าเนี้ยคิวประมาณหลักพันเลยนะ คิวหลักพันเลยแต่ช่วงนี้ก็ลดมาหน่อยหลักร้อยหลัก600ก็พอได้อยู่ แล้วก็มีคนหนึ่งซึ่งเมื่อวานน่ะเกียร์เข้าไป หลักร้อยเอง เป็นสีดำเนาะก็เลยได้สีดำมาส่วนสีฟ้าเนี่ยมันคิว800ก็เลยยังไม่เอาดีกว่า ก็ประมาณนี้นะสำหรับปีก ก็แค่พามารับพอเราเข้ามาเนี่ยก็ เราต้องหาอีก <laughs> ว่าเขายืนอยู่ตรงไหนแต่ก็น่าจะอยู่ในล็อบบี้นี่แหละ ล็อบบี้นี่แหละแล้วก็ให้เราเนี่ยเดินหาว่าเขาเนี่ยแจกอยู่จุดไหนตรงไหนอะไรยังไง ก็ให้เราเนี่ย วิ่งไป เหยียบกับไอเทมเนาะคือแบบวิ่งไปชนกับไอเทมมันก็จะได้รับแล้วก็เข้าตัวมา ปีกทั้งหมดเนี่ยมี3สีนะ ก็สำหรับใครที่ชอบสีไหนเนี่ยก็ไปเก็บแต่สำหรับเกียร์เนี่ยคิดว่าสีเหลือง อันที่ใส่อยู่นี่ก็สวยนะคือแต่ละปีกเนี่ยมันจะอยู่คนละระดับนะคือไอ้สีเหลืองเนี่ยมันจะอยู่แบบล่างๆหน่อยอ่ะแบบกำลังจะ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าสยายปีกแล้วก็สีฟ้าเนี่ยจะอยู่ตรงกลางมั้งแล้วก็สีดำเนี่ยจะอยู่ด้านบน แบบปีกมันจะยกขึ้นหน่อย คือ อันนี้เกียร์ไม่รู้นะว่า มันสามารถใส่ไอเทมข้างหลังเนี่ยได้3ชิ้นเลยไหม แต่ว่าเห็นใน TikTok เนี่ยเขาใส่ได้3ชิ้นเลยแล้วมันก็ดูแบบเหมือนเทวทูตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเกียร์ไปลองใส่แล้วไอ มันไม่สามารถใส่ได้3ชิ้นอ่ะ
ก็สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะ ถ้าเกิดว่ามีผู้ติดตามเยอะเนี่ย เดี๋ยวเกียร์จะมาแจก gift card นะจ๊ะ
เกียร์ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเนาะ ก็มันก็จะมีประมาณเท่านี้ สำหรับของฟรีปีกแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ชิ้นอื่นเนี่ยก็ให้ไปเล่น map ที่มัน เข้าร่วมกับกิจกรรมของ Roblox เนาะก็เล่นไปมันก็จะบอกว่าต้องทำอะไรบ้างแต่ละ quest แต่ละ quest แล้วก็บาง map เนี่ยเราจะต้องเข้าไปในโซนอีเวนต์ของThe Takeover นะคือเขาจะทำ แยกออกมาอีกบาง map นะแนะนำว่าบาง map ก็อาจจะไม่ได้แยก แต่บาง map ก็จะแยกอย่างเช่นดออย่างเงี้ยอ่ะดอเนี่ยก็มันจะมีโซนปกติกับโซนเป็นอีเวนต์ใช่ไหมใครอยากเล่นอีเวนต์ก็ไปเข้าประตูอีเวนต์ประมาณนั้น ก็ให้เราเนี่ยเล่นอีเวนต์ไปเรื่อยๆก็เก็บสะสมเหรียญนะส่วนทีมของเกียร์ก็ นี่เลยอ่ะก็ชื่อทีมก็อยู่ด้านล่างนี่นะ นี่ ชื่อทีมของเกียร์ก็จะอยู่ด้านล่าง No R01 นะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ามาร่วมทีมก็เข้ามาได้เลย เกียร์ก็จะกดรับให้นะ นี่กดตรงนี้นะ แล้วก็กดค้นหาเนี่ยที่มันอยู่ด้านล่าง พิมพ์ชื่อ player ไปก็ได้ ก็พิมพ์ชื่อเกียร์ก็ได้นะ ตรง แอดเนี่ย พิมพ์อันนี้ถ้าเกิดว่ามันหาไม่เจอนะ ก็สามารถเข้าร่วมทีมกับเกียร์ได้ แล้วก็เมื่อทีมไหนที่ติดอันดับเนี่ยก็จะได้มงกุฎด้วย ก็จะได้มงกุฎ แล้วก็ เหรียญเนี่ยมันจะสะสม ก็สะสมไอเหรียญที่เป็นสีม่วงๆอะนะ มันจะสะสมแล้วเราสามารถเอามาแลกของตรงนี้ได้ อันนี้มันจะเป็นการช่วยของทีมนะ เนี่ยเราก็จะได้ของฟรีพวกนี้มา อันข้างบนเนี่ยเป็นของฟรีที่เราสามารถได้ แต่อันข้างล่างเนี่ยต้องเสีย Robux ซื้อ แล้วมันจะมีสีสันที่สวยกว่าเดิม นี่ข้างล่าง เป็นแบบนี้สำหรับอีเวนต์นี้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ ก็ของฟรีมันก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นของที่เราเล่นคนเดียวที่เราสามารถไปเล่น map เราได้เหรียญมา ก็เอามาแลกของตรงนี้ ใครอยากได้ชิ้นไหนก็แลกไป นี่ ของชิ้นไหนก็สามารถแลกได้เลยนะ แต่ตอนนี้ตอนแรกเกียร์อยากจะได้ไอ้นกพิราบ <laughs> อยากได้นกพิราบ แต่ว่าก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ก็ของจะมีประมาณนี้เลยนี่ ก็สำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมไปเล่นนะ เพราะว่าอีเวนต์เนี่ยมันหมดวันที่ 22 เดือน 9 นะ ก็ยังมีเวลาอยู่ ก็ให้เราเนี่ยไปเล่นเก็บได้เลย ไม่ ต้องรีบมากขนาดนั้นนะ เพราะว่า บางแมปเนี่ยเราเล่นได้ก็จริง แต่ว่ามันค่อนข้างยากนิดนึงนะ เพราะว่า บางทีเนี่ยมันต้องติดอันดับ 1 3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่สามารถที่จะติดขนาดนั้นได้เข้าใจไหม มันก็แล้วแต่เนาะ บางคนก็เก่ง บางคนก็ไม่เก่ง ก็ไปหาเล่นแมปอื่นดีกว่าที่มันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีประมาณเท่านี้เนาะสำหรับ ของฟรีในแมป The Takeover ที่เป็นกิจกรรมของ Roblox เนาะ ก็เขาจะทำกิจกรรมจัดกิจกรรมตลอด แล้วก็จะมีของฟรีให้อะไรอย่างนี้ นี่ ถ้าสำหรับใครที่อยากได้สีสัน ก็ให้เติม Robux ในส่วนตรงเนี้ย มันจะมีสีสันเนาะ คือที่จริงอ่ะไออันเนี้ยมันเป็นสีเหลืองนะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเติม Robux เนี่ย มันจะกลายเป็นสีฟ้า มันก็คือจะสีแบบ สดขึ้นสวยขึ้นแค่นั้น ก็จะสวยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย